ลูกค้าไปซื้อคอลีดตัวนี้มา แต่มัน ใส่กันไม่ได้ใช่ไหมครับ คือรูมันไม่ตรงกัน ตัวนี้เราก็เลยสร้างอะแดปเตอร์นะครับ ให้มันเป็นแป้นยึดใหม่สำหรับคอลีด คราวนี้ลูกค้าสามารถใส่คอลีดตัวใหม่ที่ลูกค้าซื้อมาแล้วเนี่ยได้นะครับ ครับวันนี้เราก็มารีวิว ชิ้นงานกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นงานที่ลูกค้าถือมาให้เรานะ ตอนเข้ามาก็คือโจทย์ของลูกค้าเนี่ย อยากตัวนี้เป็นเป็น เป็นฝาที่รูแป้นยึดเนี่ยฝาสูบเนี่ยของลูกค้าเป็นทรงนี้ นะครับทรงทรงนี้ทรงแป้นกลมแบบนี้ แล้วรูน็อตที่ยึด คอลีดเนี่ยก็จะโตประมาณนี้แต่ลูกค้าเนี่ย ไปซื้อคอลีดตัวนี้มานะครับเพื่ออยากใส่เรือน สองร้อยห้าสิบอะครับ ลูกค้าไปซื้อ คอลีดตัวนี้มาแต่มัน ใส่กันไม่ได้ใช่ไหมครับ คือรูมันไม่ตรงกัน ก็เลยถือชิ้นงานตัวนี้เข้ามาอ่าปรึกษาเราให้เรา ทำยังไงก็ได้ให้มันใส่ได้อ่าทางผมก็เลยผลิต ตัวนี้เลยครับสร้างขึ้นมาให้กับลูกค้าครับ นะครับด้านหนึ่งเนี่ย จะเป็นทรงกลมนะครับเพื่อเข้ากับ ปากทรงเดิมของตัวนี้เห็นไหมครับ แต่ด้านนี้นะ เราจะทำเป็นวงรี อ่าไม่ไม่ใช่วงรีเรียกสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วกันครับนี่ เพื่อรับกับตัวคอลีดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็เลยสร้าง อ่าอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์เพื่อ ให้มันเป็นแป้นยึดใหม่สำหรับคอลีด แล้วก็สามารถยึดกับฝาเดิมได้ด้วยนะครับ หลังจากผลงานเสร็จแล้วออกมาจะหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลูกค้าเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับใส่น็อตหกเหลี่ยมหัวจุ่มแบบนี้ นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ครับ นะ นะครับเดี๋ยวน็อตเดี๋ยวเราจะไปปาดให้เรียบนะครับขันลงไปก่อน แล้วตัวนี้ก็สามารถแปลงแล้วก็เอาเจ้านี่ใส่ได้เลยตรงนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมหันผิดทางสักทีอ่านะครับจะประมาณนี้ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับแต่ตัวอย่างเนี่ยคือผมยังไม่ได้ปาดหัวน็อตเนาะ แต่ถ้ายึดติดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ
Wow.
คราวนี้ลูกค้าสามารถใส่คอลีดตัวใหม่ที่ลูกค้าซื้อมาแล้วเนี่ยได้นะครับกับ ตัวอะแดปเตอร์แปลงชิ้นงานตัวนี้ตัวนี้ผมสร้างขึ้นนะครับ สร้างขึ้น เพราะว่าโจทย์ของลูกค้าคืออยากใส่คอลีดตัวลิ้นสองร้อยห้าสิบ นะนี่ก็เสร็จพร้อมส่งงานแล้วเหมือนกันนะครับ ลูกค้าถ้าสนใจหรืออยากให้เราดัดแปลงงานตัวไหนนะที่เราพอทำให้ได้ก็ลองทักมาสอบถามก่อนนะครับถ้าทำให้ได้เราขึ้นให้เลยแบบนี้นะครับผม พร้อมส่งงานครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม หก สาม เก้า หนึ่ง เก้าหรือว่าเพจร้านนะครับโรงกลึงโตยเจริญยนต์โคราชครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ